ผม อัลฮัมดุลิลละห์
เพราะฉะนั้นไอ้การที่ใครจะอะไร อาจารย์รอชิดีนว่าเมื่อกี้ ที่จะย้อนสอน
ย้อนสอนหน่อย
จะเล่นยอกย้อนอะไรใครจะย้อนสอนเล่นยอกย้อนกับเราก็ว่าเราก็ยืนอยู่หลักของเราอย่างนี้แหละ
ย้อน เออ อืม
มันจะมาสูตรไหนมันจะมาวิธีไหนมันจะมาอะไรยังไงเราก็ยืนหลักของเราอย่างนี้แหละ
หลักเกณฑ์หลักการมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วและโดยเฉพาะเรื่องที่บรรดาอุลามะเขา
คือ
ว่ากันไปแล้วเนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องมาวิเคราะห์วินิจฉัยอะไรกันใหม่แล้ว
ไม่ต้องแล้ว
อืม
และตัวบทหลักฐานมันก็มียืนยันชัดเจนของมันอยู่แล้วหน้าที่ก็คือ
ครับ ปฏิบัติตาม
ตามตัวบท
แค่นั้นเอง
มันยากอะไรไหมล่ะ
แล้วก็มันก็เป็นการวินิจฉัยที่เนี่ยก็เป็นการยืนยันได้ไหมว่าเราก็เอาอุลามะไม่ใช่ว่าไม่เอา
ก็ใช่อาจารย์รอชิดีนเพราะงั้นไอ้คนที่บอกว่าเอ้ยไม่เอาอุลามะกระโดดข้ามหัวอุลามะตั้งตนเป็นอุลามะหรืออะไรต่ออะไรนี่มันเป็นเรื่อง
มันใส่ไข่นะอย่างเงี้ยนะ
ที่เราได้ยินได้ฟังมาหลายยุคแล้วช่วงก่อนหน้านี้
ครับ อืม
มันก็มีข้อหาอย่างเงี้ย
ครับ
มาแล้วแล้วผมก็เคยเขียนบทความชี้แจงไว้แล้ว
อืม อืมซึ่งฝากขนู้นอ่ะ
เนี่ยย้อนกลับไปดู เก่าๆอ่ะที่เคยเขียนไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วก็เคยเขียนไว้
อืม ครับ
ไม่เอาอุลามะจริงหรืออะไรนะก็มีแล้ววันนี้มันก็มาเดิมๆอีกแล้วหรือคำเรื่องอย่างนี้เราเคย
อืม ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วแต่ก่อนผมถึงบอกว่าบางคำเนี่ยนะมันเป็นขี้ปากของ คนซีกฝั่งขนุนเขา
อืม
เพียงแต่ว่าเราไปหยิบคำของเขามาแล้วเปลี่ยนคนพูด
ครับ
เมื่อก่อนนี่โต๊ะครูที่เรียกโต๊ะครูบดอเขาพูด
ครับ
ตอนนี้มาอยู่ในปากของโต๊ะครู
ปาก กูซุนนะห์ด้วยกันเอง
แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ใช่แต่ว่าชาวบ้านเขาติดตามเขาดูเขาพิจารณาเนี่ยเขารู้
ครับ หัวใจเขาบริสุทธิ์
เขารู้ว่าใครกล่าวเท็จใครจริงหรือใครอะไรต่ออะไร
อืม
เหมือนอย่างที่เนี่ยเมื่อวานเองนี่หรือวันซืนเนี่ยที่ผมเขียนเรื่องอะไรล่ะตามปราชญ์เป็นชิริกจริงหรือโอ้โหมันเป็นประเด็นที่เขาเอาไปนั่งร่วมหัววิเคราะห์วิจารณ์เสวนาปราศัยบรรยายกันโอ้โหถามว่า
ที่ อืม เป็นวรรคเป็นเวรเลย
ไปวักเป็นเวรถามไปเอาประเด็นนี้มาจากไหนล่ะ
อืม
ประเด็นจากการสร้างวาทกรรมเท็จหลอกชาวบ้านใช่ปะ
อืม ครับ
สร้างวาทกรรมเท็จหลอกชาวบ้านว่าไปยึดอุลามาแล้วเป็นชิริก
อืม ครับ
พอสร้างวาทกรรมเท็จหลอกชาวบ้านแล้วก็มานั่งตอบโต้ไอ้วาทกรรมเท็จที่ตัวเองสร้างมาเนี่ยแล้วไปยัดเยียดไอ้วาทกรรมเท็จเนี่ยให้กับอาจารย์รอชิดีนสมมติว่า
อืม อ่า อืม ครับ
อาจารย์รอชิดีนเป็นคนพูดทั้งๆที่อาจารย์รอชิดีนไม่ได้พูดอย่างนี้
อืม
บรรดาอุลามะเขาไม่ได้นำเสนออย่างนี้
ครับ
เวลาที่เขาพูดเนี่ยที่แต่ยังไงล่ะที่จะตามปราชญ์จะเป็นชิริกถือว่าเป็นชิริกใหญ่ด้วย
ครับ
มันมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไข
อืม
ว่าถ้าในกรณีที่อัลลอฮ์สั่งแต่ว่าในบรรดาปราชญ์ อัลลอฮ์บอกว่าฮารามบรรดาปราชญ์บอกว่าฮาลาล
อืม
ไปยึดตามปราชญ์แล้วก็ทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์นี่แหละเอาปราชญ์เทียบเคียง
อืมมาเทียบกันเหรอ
เทียบเคียงเสมออัลลอฮ์อย่างเงี้ยการตามอย่างเงี้ยเป็นชิริกเป็นชิรกุลอักบัรอุลามะเขาพูดนี่เขาแจงแต่ว่าคนพวกนี้
อืม
ตัดคำของอุลามะบิดคำของอุลามะแล้วมาโยนใส่ปากคนนู้นโยนใส่ปากคนนี้
อืม อืม
แล้วเหลือแต่คำว่าอะไรตามปราชญ์เป็นชิริก
ครับ
ไปสร้างวาทกรรมเท็จบิดเบือนคำอุลามะแล้วก็มาตั้งวงเสวนาบรรยายปราศัยกันตอบโต้ความเท็จที่ตัวเองสร้างขึ้นมาชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้
เออ อืม ว่า
ว่าโอ
ว่าเป็นชั่วโมงเลยนะ
้ ฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าที่ผมอยู่เฉยไม่ได้เนี่ยเพราะเห็นของผิดแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไปโต้ตอบเห็นเขาดีกว่าอย่างนั้นกว่าอย่างนี้กว่าแต่ที่ทำเนี่ยก็เพราะว่าเห็นของผิดเลยต้องทำหน้าที่ในการเตือน
แสดงว่าไม่เห็นพฤติกรรมของตัวเองว่าตัวเองน่ะหลอกชาวบ้านอยู่โกหกสร้างเรื่องเท็จยัดใส่คนอื่นอยู่เพราะว่าอย่างกรณีอย่างนี้อาจารย์รอชิดีนผมแปลหนังสือกิตาบุต
อืม <laughs> อัลลอฮ์
Tawheed
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ชะรอของเชคอับดุลเราะห์มาน ที่เป็นหลานของเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ
ครับ
หนังสือกิตาบุต Tawheed ก็ของเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบที่แปลลงที่หน้าเฟซ
อืม
แปลลงหน้าเฟซนี่มันก็มีข้อความรายละเอียดและมีคำอธิบายพร้อมแต่ไอคนหัวใจมันสกปรกอ่ะมันก็เอาคำของเราเลยไปบิดใช่ไหมให้เหลือแต่เพียงว่าตามปราชญ์เป็นชิริกแค่นั้นแหละ
ครับ อืม ครับ
มันสร้างวาทกรรมเท็จสร้างตรรกะเท็จขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็ตอบโต้ความเท็จที่มันสร้างขึ้นมาแล้วเอาไปยัดเยียดโยนให้คนนั้นโยนให้คนนี้โยนให้คนนั้นมันสกปรกวิธีการอย่างเงี้ย
อืม คือจะ
แล้วก็ ไปบอกชาวบ้านผมรับไม่ได้ผมทนไม่ได้มาดูถูกปราดมาอะไรปาดผมรับไม่ได้นี่ทำลายศาสนามันอะไรอะไร
เออ อืม
ก็เรื่องเท็จทางนั้นแหละที่มันสร้างกันขึ้นมา
ร้ายแรงกว่านั้นนี่ยัดข้อหาเป็นอิควานยัดข้อหาเป็นคอวาริดเป็นอะไรมั่วเละเทะไปหมดเลยอาจารย์
อัลลอฮ์
อืม
เพราะงั้นพี่น้องต้องพี่คือจะมาไม้ไหนจะมาลูกไหนมาเถอะมาเถอะเราก็ยืนของเราอยู่อย่างนี้แหละบนพื้นฐานของสัจธรรมใช่ไหมที่เราบอกเรายึดตัวบทหลักฐานตามความเข้าใจของซอฮาบะห์
อืม ครับ ครับ
และอุลามะในยุคสลัฟมีหรืออุลามะสลัฟเขาเสนอแนะวิธีให้จะเรียกคนไปสู่ความบริสุทธิ์ของอิสลามด้วยการใช้วิธีสกปรก
อืม
มันเป็นมันฮัจของสลัฟหรือ ที่ทำกันอยู่นะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็แพร่กระจายบนหน้าเฟซเนี่ยคือมันไม่เหมือนแต่ก่อนคือถ้าเป็นวงแคบมันก็ยังอยู่ไม่วงกว้างมาก
แล้ วแปลกใจก็คือว่าผู้รู้ครูอาจารย์บางคนก็ไปกดไลค์กดแชร์ทำไมล่ะเขาไม่รู้ที่มาที่ไปหรือไงหรือสุมหัวร่วมขบวนการในการกุเท็จกล่าวเท็จในเรื่องอย่างนี้ด้วย
อืม อืม อืม
เห็นไหมสังคมเรานี่มันเป็นอย่างนี้แล้วผมก็เตือนนะ
ครับ
ผมก็เตือนว่าจะให้มันอยู่ในกรอบนะถ้ามันละเมิดกรอบหรือว่า อะไรมันเดี๋ยวเราจะกวาดบ้านสักทีนึง
อืม
ตอนนี้กำลังกวาดบ้านอยู่
<laughs>
อะไรที่มันสกปรกที่เอามายัดเยียดกล่าวหาอะไรเนี่ยเราเตือนให้กลัวอัลลอฮ์ไม่กลัวกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็
เออ อืม อืม เรียกกวาดบ้านซะหน่อย
กวาดบ้านซะหน่อย
อ่า
วันนี้ก็ไปกวาดมาเก็บขยะเอาออกไปบ้างมันรกเฟสเวลาพูดเรื่องศาสนาแล้วเรา
อ่า
กล่าวเท็จกันเราใช้วิธีการสกปรกต่อกันเนี่ย
อืม
จะปกป้องความบริสุทธิ์ของอิสลามด้วยวิธีการสกปรกนี่เราไม่ใช้
อืม
และไม่ใช่มันฮัจของสลัฟ
ครับ
แต่นี้มันสงสารชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้ที่มาที่ไปเป็นเหยื่อ
อืม
นะเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ทำไมอ่ะ เพื่ออะไรเนี่ยทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อเรียกมวลชนเนี่ย สอนศาสนาเพื่อมวลชนเนี่ยจะเอามวลชนเนี่ยหรือเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของศาสนา
อืม
หรือเพื่ออะไร จะรักษาคนหรือรักษาหลักการของศาสนาแต่เรายืนยันว่าเรารักษาหลักการของศาสนา
อืม
เพราะงั้นบางเรื่องเนี่ยอาจารย์รอชิดีนที่ผมพูดตั้งแต่ในตอนแรกเนี่ยบางเรื่องเขาก็เรียนเราก็เรียนต่างคนต่างก็เรียนต่างคนต่างก็รู้กุรอานและก็หะดีษ
ครับ
ใช่ไหม
รู้ต่างคนต่างรู้ตัวบทหลักฐาน
ต่างคนต่างก็มีตัวบทหลักฐานอาจจะรู้มากรู้น้อยอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าในระดับพื้นเนี่ยทุกคนต่างก็เรียนรู้และต่างก็มีหลักฐานแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเข้าใจปัญหาให้ตรงก่อน
อืม
อย่างเนี้ยเขาบิดเรื่อง เขาบิดไอ้ตัวบิดเรื่องสร้างประเด็นเท็จขึ้นมา
ครับ
แล้วไปหาตัวบทมาครอบใช่ป่ะ
อืม
ใช่ไหมเอาตัดตอนบิดเบือนคำของอุลามะเอามายัดใส่ปากเราว่าตามปราชญ์เป็นชิริก
ครับ ไอ้ตรงไอ้ที่เขาอธิบายหรือต้องไปตัดคำซะ
ไปตัดต่อไปตัดคำบิดเบือน
อืม
มัน
เราก็อธิบายตามหลักฐานเนี่ยแต่ว่าก็หาว่าเราไปว่า พี่น้องทำชิริกหรือก่อนหน้านี้บอกว่า